อืม เมนูอาหาร บ่มีสู้ตายโตนะพี่น้องนะมา อืม อืมแซ่บ ผักกับมีบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อืม ผักสะแงงแบบบานๆ อืม อันนี้ผักอีตู้พี่น้องเลย ผักอีตู้ ผักอีตู้ เอา แกงใส่หมูบวบ โอ้ อืม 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 แซ่บครับ น้องแมวก็มาท่าเลยพี่น้องเลยแต่ว่ากินบ่ได้ดอก อืม ปลาไหล อืม โอ้คัก เนื้อแซ่บขนาดเลย